สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสลัมดังราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีดจาก o v o r Top Up มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น1โปรล้อแรงคูณ2เจ็บเบราคาโดนๆโปรโมชั่น2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม กินข้าวกินข้าวกินข้าวได้เวลากินข้าวแล้วครับอ่ะโอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมบายซีกับเกมส์ slam ดังนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับคลิปเกมเพย์นะหลังจากที่วันก่อนนะครับฟีดแบ็กในตอนที่ผมปลอมตัวเป็นต่างชาตินะครับค่อนข้าง ดีมากๆนะเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามา Speak English แบบ Snake Fish Fish อีกรอบนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าออภาษาอังกฤษของผมเนี่ยมันจะพอได้หรือเปล่านะครับในวันนี้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าคือในช่วงนี้นะครับผมรู้สึกว่าการเล่นจริงจังของผมเนี่ยมันลดลงไปแล้วแล้วก็ธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยเรื่องงงเรื่องงานส่วนตัวเรื่องแมวที่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมค่อนข้างเวลาน้อยมากเลยแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้โฟกัสอะไรเต็มที่แล้วเพราะว่าในช่วงเนี้ยนะครับทัวร์ของ s Slam d ดังเนี่ยมันจะไม่มีแข่งเลยนะครับเพราะว่าทางโอเวอร์ไทม์เนี่ยเท่าที่ได้คุยดูเหมือนว่าเขาจะมีแนวโน้มว่าจะทําต่อน้อยมากนะครับสำหรับโปรลีกซีซั่นสามนะครับคิดว่าน้อยมากแต่ว่ามันจะมีรายการของดีหน้านะก็คือรายการของเอเชียครับนะครับมันจะมีในเดือนเดือนตุลาคมนะฮะตุลาคมเลยนะครับ ช่วงกลางเดือนอะไรแบบนี้ครึ่งจะเอาทีมไทย4ทีมนะครับไปเจอกับทีมพวกแบบไต้หวันเกาหลีจีนอะไรประมาณนั้นเราต้องรอติดตามข่าวกันดูแล้วกันในช่วงนั้นจะมีทัวร์อยู่แล้วก็จะมีทีมก๊อตลงแข่งด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ลงนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นในมือถือแล้วก็ออในรายการแชมเปี้ยนคัพนะฮรับ,รบผมไม่ได้ลงในรายการนั้นด้วยเพราะงั้นเพ,เพราะงั้นก็จะไม่มีผมนะนะครับประมาณนั้นละกันนะครับในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเล่น เออสแลมดังเนี่ยมันก็ยังสนุกอยู่นะหลายๆคนอาจจะเบื่อเลิกเล่นอะไรประมาณนั้นหรือบางคนอาจจะแค่ดูแต่ว่าไม่ได้เล่นแล้วนะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวส่วนตัวผมเนี่ยนะผมก็มีแพมที่จะไปเล่นฟีฟ่า22เหมือนกันแต่ถามว่าจะทิ้งเกมนี้เลยหรือเปล่าก็คงไม่นะเพราะว่าเกมเพย์ของมันเนี่ยยังสนุกอยู่สำหรับผมนะฮะยังรู้สึกว่าเล่นสนุกอยู่แต่ว่าเรื่องความความจริงจังในการเล่นเนี่ยผมว่าอาจจะลดลงแล้วนะอาจจะเห็นผมแบบไม่ได้เป๊ะเหมือนเดิมไม่ได้แบบไม่ได้เข้มจัดแบบสมัยก่อนสักเท่าไหร่นะครับเอาเป สำหรับนะคลิปนี้ก็เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ Go next Go next Welcome to band brother Oh is international player this guy and this one maybe Thai people Oh they have Lukawa we lost we we already lost cannot cannot win with this โอเค I will play ซ a กุระงิสกินเฮดเอ่อ I will use this rune power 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 and inside ส so วัสดีโอโมชิรวย oh, ครับสวัสดีโอ้ is bunny cakes manager of Home Gaming number one in C server season one และเชนซอร์แมนดิสแอนิเมะอีส์เรื่อย์ป๊เด็กเอ็นจัดไปมีอาจะมาทุกวันเลยนะจะมาดูแมวทุกวันเลยนี่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงตอนโสดๆนะกูบอกเลยหวานเจี๊ยบออชีตมาคอนโทรเลอร์ is very bad ย Not for my joystick ไทยโอ้โซแรกกี่โอเค you can shoot the ball โอเค I dunk and they block me I have stack oh จะปิงโซให้ bro โอเค I can score it. ดิสตรีม์วีวิวทอล์ก only English โอเคเพราะฉันมีแฟนคลับจากประเทศอื่นๆโอเคเปิดกว้างไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่สามารถป้องกันได้ฉันช้าและล่าช้าโอเคคุณแคลริบาลฉันมีสเต็ปบราล์คอมมอนฉันสามารถทำคะแนนได้โอเค It's not in, it's not in. Nice. Okay, I can block it. Pick up the ball, pick up the ball. Pass me. Oh shit. Oh, it's okay. The ball is going. Don't give up, bro. We take a lead now. Oh shit. กลกนรุนแรงภาษาอังกฤษเลยวะไอแคร์รีบ้าอะไรอินเตอร์อะไรสักอย่างนะเฟกช็อตเฟกช็อตไอชุดโอเพนวาย bro we have good opportunity to win this game because Lukawa is not good but you have to defend 마ขี่ you defend is too f a r so s e n come on use your screen พิกันโรพิกันโรไอ้ดังโอ้ชิตกอแรทาคาสโกวายูดูเดดดูเขาว่าอ๋อไม่แบนไม่แบนโร You have to shoot the ball Come on I'm not the scorer Fujima We can rebound, we have two rebounder. Just shoot! Oh and fucking defend! Come on! Nice! Oh you I think you don't have rune. you need to go to over top up to get your ability. Nice, nice! Oh shit, you don't have rune bro! I'm so l a g g y แค่ n ้อยบล็อกรู้เขาว่า he used out ที่ defense nice oh is bad luck bad luck c o ขโมย just ปล่อยบอลภาษาอังกฤษที่อะไรวะ nice we already lost because you don't shoot I can't block it! Too slow! Just shoot it! Yeah! Oh, I can't rebound! I have ulti! I have ulti! Just shoot it! Yes! Nice, nice! Come on! Still! Yeah! Good! Just shoot it! Oh shit! Okay, Takasago Nice! นายส์วันเราคิดใช้เวลาโน้จัสชูดิผมมีอัลติโอเคโอ้ยโอ้ยเราแพ้ไรเฮียเราแพ้แล้วเพราะของคุณโอ้ยผมมีอัลติผมไม่ได้ใช้มันเป็นฟูจิมะไทม์คุณมีอัลติใช่ Okay, go steal, go steal. Steal. Steal it. I can block. I can block this time. Okay. Okay, I take the ball. Come on. No, no, no. Good, no good. They will steal me. Mikey will steal me. Shit. Nice. You can take the time. Come on. I'm free. Just now. Why you shoot? Oh, shit. We can rebound it. พ a s มี่ no I can cannot I can shoot I can shoot okay open wide we already win bro okay okay you block one first you block first I'm second oh shit two second two second bro go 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 Just shoot Oh shit. Yeah. Oh, my ping is so high. Oh, you cannot block it. The ball is going, bro. Come on, Fujimac. Use your screen. Use your screen. And slow shooter. Okay. ทำการสกอร์สกูดไอแคนนอดชูดดิสคอมมอนออเช็ดวี already lost f point i s too much yeah กูจะไม่ is not good he got he got too many block he got block f r m uh, other people and me t o yeah we already lost bro Just report, uh, Fujima Kenji. He cannot shoot the ball. I'm not the scholar. I'm the supporter. Waste the time. This game. Yeah. Hanagata is blocked for 8 time. You can't just shoot it, Fujima! So bad. Go practice more and uh top up over top up you know I am the SVP best player in this line อ่ะที่หนึ่งได้เงินรางวัลเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยรอบนี้สลับคู่ครับเชนซอร์กับเกรฟฟี่ เซนซอร์จัดรู้เขาว่าใครเอเดผมสามารถเล่นแฮซเซงกับว่าได้พี่เคงมีเลยออีกตัวนึงก็อะไรทำแต้มแต่ตัวรีบาวหนึ่งตัวซาคุซาคุระญิเซนโดโอ้อย่างนี้ไอ a แค l เล่แฮซเซงกับว่าเวลี่กูดทรูแมชชัปเซนโดเวลี่เวลี o กูด ผู้คนไทยจะพูดภาษาอังกฤษไหมเดี๋ยวผมว่าผมไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็เอ่อเปลี่ยนสัญชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนียนเป็นต่างชาติดีกว่าโอ้ช oh, ิด The y a e s o strong lineup very good player بين อยซีโร่วันแอนนินโอเวอร์โหลดแอนด์การซา They all pro player but I am the only one pro player in this team. But our team lineup is strong. I'm not sure. But we can win this or not. Okay, we can win. Because this center is so good. I'm not sure. It's not open wide. โอเค I can shoot the ball c a n o t rebound I a t c h p t Sendo s n only fade away oh shit อยู่ go inside กเ go inside อย go inside bro I will watch outside yeah nice oh hello คุณมา Milky Way v e Girl Welcome to my channel Your cat is so cute Go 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 โซคิวต์โคบ้าำนดชด e c o n o m ี is here bro uh I can do I can do this time okay oh he's block me cannot โอ้ต์ไม่แบดสปีองชโอเดียวว we can win we can win s t f o r i t s nice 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 I need to block Sendoh this time I will focus only เอ่อดอเ I can block i and ม l b take the ball. Nice. now six and six Equ now. Equ al, equal now equal equal หรือว่าเสียงปีโน่ใช่ไหยอ๋อจะสกอร์อินไซด์รู้เขาว่าคอมอน I can defend outside just me nice just me just me oh shit This play Really nice I cannot defense Nice Nice หรือวกูโดนกัญชาแมวมาหรือเปล่าทำไมมันดิบๆอ๋อ he just go inside bro Come on just block it just jump Okay i u s go in open wide I think this time he is oh shit or oh, is going is s t a c k ball this time how to defend s e n d o uh just block it like me 12 and 12 e l v I have o u t i I have o u t i I have o u t i oh shit nice nice my bad my bad careful o l ล v วะ careful o l ล v วะ เขาจะ l อ้ได w ว้า I can pick the ball go you have out it I know nice nice we can take a lead four point I can defend this time go go sendo oh, I think he will sleep sleep and I block it shit cannot take the ball inside bro okay nice I step back And open wide, bro. Easy, easy. Easy, PC. Thanks for 100 bit, bro. I will go uh, buy a snack for my cat. Oh, my bad, my bad, my bad. My bad. I think you have out. It. Nice, nice. Go, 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 go. Cannot block it. p o ลทอ l ลี now this time ฮิวโก inside ฮิวโก inside For sure For sure, f For sure. oh come on second block วิคแอนรีบ u วิทย์เวลี o กูดฮานากะตะเกร y ี่ beat me last time and this chain saw man i can shoot Oh shit is okay โฟลทอยฮิวโ go inside ฮิวโก inside ออคอมอนอีกแค่มีแฮสเอาที่ทูเทิร์นเมบย์ทูเทิร์นกโกอ๋อไออมทูสแกทูชูดบรอ์ไสดิสกส์เบเตอร์แดนบอยซิกชานัลบอยซิกชานัลอีสักไบร์นอาแครีนี่อ๋ไม่แบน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 ไนส์ลีบา โกลอ๋อเลยวะอ๋อ on พิกบอลโอเคยูแคมชูดิสทิมอิสโก้ย์อินฟอร์ชชัวไนซ์ออชิตชิปอินเวอร์รี่กูดเวอร์รี่กูดวีออร์เรดีวินคอมมิวนิเคชันอิสเดอะคีย์อ๋อยูนิทูบล็อกเดอะเซคันด์คอมมอนดูวันออนวันวิธิม If you one on one with Sendo you just block the second time Nice Nice Very good very good รู้เขาว่า I have outie bro I can block it Okay I miss but we already win I'm not from India Come on I'm Thailand Well done, well done. I don't need to report this game because two guys so good. 14.1 rebound, two block and three rebound and three block very good very good. We can be the pro player because of you two and me very good very good. เจ้าขุนแอนแชมเปญ เจ้าขุนอ s สซันออฟเจจัตจรินสันเจนเบ็คแคม You know Beckham I ทมเพลย์โอ a ดะโอ้ชิท he's shooting guard but he plays c e n d e r we already lost this game for sure 100% loss are you drunk from marijuana cat no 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 I'm not Maybe I'm a so sleepless o oh, อ he's got blue band อ oh, ๋อ this guy so s e n so s e n is good at Rukawa, but Fujima is no good we call him Beckham Center because he w a n t to be uh David Beckham but he's i not you know he w a n t to be uh as จะเป็นเบคแฮมแต่เขาไม่ใช่ฟุตบอลผู้เล่นเขาอ้วนคุณรู้อ้วนโก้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 อ๋อคอมอนจะคุ้นบล็อกกี้เย่ยัวแบทยัวมิสเต็กบราอ์เขาคัดลอกมีโซเซนิ่งคัดลอกมีอืมแคนนอต์แคนนอต์แคนนอต์ You can just shoot, yeah, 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 just shoot. He cannot block you. Okay, I can s c o r e it. And one rebound. So Sen cannot shoot the ball because I mash up him. Oh shit, come on, ้าค u n you need to stay at the basket. Don't go outside. You are too slow and fat. Fucking fat man. โอเคสไตร์เทิร์น Why you so stand so far? You need to go on the pen. Otherwise you cannot rebound. ฮีวิลดังอยู่เจ้าคุณคอมมอนออฟวิลฟักกิ่งรีพอร์ตอยู่กอดิเฟนดูซัมติ้งโน่ยูแอนอสคอร์เร่ย่าจะสู้เด็ดดิสทามิสน็อตโก้ย์อินบัดไอแคนรีบาว I have m a n y r u n e from over top up. Go past t o the PG don't pass me. Okay. Open Y. 6 and 7 Fat Akagi. So slow. Oh okay. We lost this game. Very bad defense. Champion. Champion X. He's g o i n 8 and 10 we uh, i think we can still win but miyamatsu is got two uh two time three points oh, i'm too slow cannot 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 defend this time my bad i'm worried about inside because uh can is wanna score it i don't know why but i will fucking report him if he play like this is toxic player ์เออร์อาคังิดอนแฮฟต์ e ูส s อร์จัสต์ดีเ e นด์ไอ้แฮฟอัลตี now no oh shit I will fucking report you for sure 100% report อาคังิเจ้าคุณ s o n of J Jitterin okay oh you still forward And you cannot fucking rebound Come on do something I have outie He copy me ดูเขาว่า He copy me Do something Sun of Jay Jeterin Sanjay Beckham oh. I don't have sprint ไอวิวฟังกรี o ทูติกรีพอร์ตฟอชัวทูไทม์ติกรีบ้าวดิวายูเพลย์อาคังยี่บร you are not main center you are shooting a r d p l a y e วายูเพลย์อาคังยี่โอเค โซยูสเลสแพ้ได้สัตว์มันเล่นเซนเตอร์ทำไมวะไอ้เหี้ยมันเล่นชูติ้งการ์ดกูเนี่ยหยิบเซนเตอร์ไปให้มันก็ไม่เล่นงงชิบหายคอมก็แบบโป๊กๆอยู่แล้วอันเทนไทยเฮลโลบอลเราชาแนลแฮมซัมแมนฟรอมจันทบุรี แอดเวลกูดคอฟฟี่โอเคแคนบล็อกอ่ะอ๋วายูพาสไรดิสอยู่เซนเตอร์โกพาสทูพีจียูฟักฟักกิ้งลูปลูเพลเยอร์เอ็กซิสแคนนอนรีบาลแคมแบดดูเอนนิซิงเพลเซนเตอร์ฟอร์วอตอ๋อ Easy game Easy easy game Just toot it Maggie come on He cannot block you Yeah It's really easy Just toot it Just show your knee on his face Yeah ดังฮิวดังโอเคยวาฟังกิ้งอีซี่ย่าทรีพลอยอ๋อชิดิสเกมนีซักโซล็กกี้แอนเวลี่แบดคุณเพยเออร์ และสุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต you take my tick two tick t h r e FK a n d r e p o r t f k n you fucking useless don't play center มาเดฟักเกอร์โกเทช ooting การ i s better โอเคครับก็จบไปแล้วก็มัวมวไปนะสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมีเกมที่เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างเพื่อนร่วมทีมแปลกๆบ,บ้างนะผมก็ปั่นๆไปตามภาษาเฉยหากได้มาฟังย้อนหลังก็อย่าไปซีเรียสละกันแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่กูมาเอาสายแบบสายแบบ สายแบบหล่อนอะไรแบบนี้นะฮะคือจดหมายนี่มาว่อนเลยนะเดี๋ยวชอบชุดเองเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ลบสี่ลบห้านะครับมาเรื่อยๆเ,เลยสําหรับจดหมายนะครับก็ไม่เป็นไรนครับชิลๆเพราะผมไม่เป็นคนไม่ได้ซีเรียสกับการรีพอร์ตอยู่แล้วนะครับถ้าโดนรีพอร์ตเนี่ยถ้าเราไม่ได้เล่นเชี่ยจริงๆนะผมว่าเล่นแป๊บเดียวยังไงเครดิตเดี๋ยวมันก็ลอยครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเวลาที่แบบว่าเฮ้ยโดนรีพอร์ตนู่นนี่นั่นเราก็เล่นปกติไปชิลๆอย่าไปอินกับมันมากนะครับเพราะว่าตอนเนี้โหมดแลกเนี่ยเเลล่่่นนนไไไไไปปมมมััักก็็ดดด้้ออะะรรรคคบถึงงซ์สแแ 5, เพเพเยอะมาแค่พันเดียวยังใช้ปั๊บเดียวก็หมดแล้วนะเพราะงั้นผมบอกว่าไม่ต้องไปรีบขนาดนั้นนะครับในการที่จะไต่แรงนะครับเล่นชิวๆดีกว่านะครับไม่เครียดด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามน้องฮารุลูกชายหัวแก้วหัวแบงของผมนีสามารถไปตามไปที่ช่องเอ่ออินสตาแกรมนะับแล้วก็ฮารุอันเดอร์สกอเทซคนะครับตามไปดูกันได้นะก็จะมีบอกรายละเอียดไว้ว่าน้องเขาชื่ออะไรเกิดเดือนเท่าไหร่เกิดปีไหนนะพันอะไรเอ่อ ตัวเลขสายพันธุ์มันแบบเหมือนสีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีบอกไว้ว่าเอ้ยเป็นลูกชายของใครอะไรประมาณนี้นะฮะก็สามารถไปติดตามน้องไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเออมีคนอยากดูเยอะผมอาจจะทําคลิปเกี่ยวกับน้องแมวมาอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนฟิลกันบ้างนะเพราะช่วงนี้ผมแบบติดแมวมากๆแล้วน้องเขาก็น่ารักมากๆเลยนะให้ดูให้ดูความน่ารัก ช่วงนี้คือปรับตัวไวนะถือว่าปรับตัวไวมากๆนะาะปกติแมวเนี่ยเวลาย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะปรับตัวค่อนข้างนานแต่ตัวนี้ใช้เวลาแค่วันเดียวเองครับตอนนี้คือแบบร่าเริงสดชื่นแข็งแรงดีนะครับในตอนนี้คือแบบน่ารักมากๆนะสาหรับตัวนี้นะน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทาทาให้ผมเล่นบาสแบบความจริงจังมันน้อยลงนะอารมณ์แบบมีลูกแล้วแบบเอ้ยไม่เน้นแล้วว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะฝากไว้ด้วยคลิปน่ารักๆของแมวแล้วกันนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคครรััับบสสวดีผม